โบ มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เกม Ragnarok Back to Glory เดี๋ยวก่อน ช่วงลงทะเบียนล่วงหน้า ยังมีแจกโทรศัพท์ Oppo ให้ผู้เล่นด้วยนะ อุ๊ย ได้ งั้นฉันเพิ่ม Oppo Pad Neo ให้อีก งั้นสวิตก็คงไม่อยากได้สินะ
Ragnarok Back to Glory นะคะ ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยเขาแจกเงินรางวัล เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ด้วยนะคะ แถมชุด สาม ซี ด้วยนะคะ แล้วก็ของรางวัลจุๆอีกมากมายเลย
เพิ่มคะแนนคุณสมบัติของเราเพื่อเพิ่ม AGI Warrior ที่รวดเร็วและทรงพลังมาก ตอบโต้กลับเลย เอามาเลย เปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ใหม่ และพลังต่อสู้เพิ่มขึ้นมาก กลับออกเพชรเทพอย่างไม่คาดคิด ตอนนี้ไม่เพียงแต่เร็วเท่านั้น แต่เขายังมีกิมมิคที่สามารถต่อสู้ได้มากมาย เมื่อพวกเราเปลี่ยนอาชีพ พวกเราเลือก Knight มันสอดคล้องกับคุณสมบัติการเล่นของพวกเรามากขึ้น มันทรงพลังมาก สามารถเอาชนะบอสได้อย่างง่ายดาย
Ragnarok Back to Glory เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา พร้อมพาคุณไปค้นหาตัวตนอีกครั้ง